เข้าสู่ช็อปธุรกิจนะครับ ได้ดูกันไปแล้วว่า ใบชาตรามือเนี่ยดีขนาดไหน ค้าขายแล้วรวยจริงได้หรือเปล่า แต่บางท่านพลาด วันนี้ครับโบก็เลยพาผู้จัดการสุดสวยเนี่ยมาบอกเล่า90อีกครั้งหนึ่ง ว่ากรรมวิธีในการที่จะเป็นเศรษฐีได้ เพราะใบชาเนี่ยทำได้อย่างไร และนี่ครับพบกันเลยครับกับคุณพราวานเรืองฤทธิเดชสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทสยาม FB Product จำกัด รบกวนนิดนะครับต้องเรียกว่าคุณแพรวใช่ไหมครับชื่อแพรวใช่ไหมแพรวคุณแพรวใบชาตรามือเนี่ย
ได้ค่ะ
ทำไมครับเนี่ย ขอทราบหน่อยที่มาอะไรเป็นไงกี่ปีมาแล้วที่ตั้งขึ้นมา
ก็ ส่วนสำหรับตัวแบรนด์เนี่ยค่ะ มีมา ตั้งแต่คศ1945
1945
ก็ประมาณ 67 ปี
โอ้ 67 ปี
ค่ะ
ผมยังเป็นละอองฝุ่นอยู่แล้วครับตอนนั้น67 ปี
ค่ะก็คือก็เริ่มแรกของเราก็คือทำชามาตั้งความจริงนานกว่านั้นอีกอะค่ะแต่ว่าก็คือพัฒนามาเรื่อยๆจนมีคนส่วนมากจะรู้จักเราในฐานะของชาไทยแต่จริงๆแล้วเรามีชาหลายประเภทเลยคือเราเป็นผู้ผลิตเองอะค่ะโรงงานเราก็จะอยู่ที่เชียงราย
อ๋อ
ค่ะ
โรงงานผลิตอยู่เชียงรายแล้วก็ส่งกระจายขายทั่วประเทศไทยงั้นใช่ไหมครับ
ใช่จัดจำหน่ายที่ ค่ะใช่
แปลว่าจุดเด่นก็คือว่าเครื่องดื่มทุกอย่างที่มีชาเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็แตกแขนงออกได้หมดถูกไหม
ใช่ คือเราผลิตเองเราก็จะเป็นคนที่คัดวัตถุดิบ ที่คือตัวชาเนี่ยเขาจะปลูกกันมากที่ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงใหม่
ภาคเหนือใช่
พอเวลาเราผลิตโรงงานเราอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะเราก็สามารถจะได้วัตถุดิบที่มันสดใหม่แล้วก็ขั้นตอนการผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
นั่นคือจุดเด่นเลยว่าได้ไหมถูกไหม จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เลยว่าการจะทำอะไรได้ปุ๊บนี่ค่อนข้างละเอียดพิถีพิถันมากใช่ไหมครับ
ใช่เรา ใช่เพราะว่าชานี่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างต้อง เหมือนกับการปรุงอาหารนะคะเราต้องรู้ว่าวัตถุดิบอันนี้มีจุดเด่นยังไง
ไหนลงก่อนลงหลังอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็
ต้องหมักเท่าไหร่อะไรยังไง
ใช่
67 ปีเนี่ยแปลว่าความมั่นคงทางการตลาดเนี่ยคือต้องสุดยอดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่คือของเรานี่
ยอดขายนี่ไม่เคยตกเลยมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ
ค่ะใช่ค่ะก็ คือของเรานี่มีมานานแล้วเราก็จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านการทำชาแล้วก็คุณภาพของเรานี่มีมาตรฐานทั้งในและต่างประเทศรองรับนะคะแล้วก็ส่วนตัวชาเนี่ย คุณลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่าเป็นชาที่รสชาติดีอร่อยได้มาตรฐานเพราะว่ามันมีมานานแล้วเหมือนกับเวลาเราชงให้ลูกค้าของเราอ่ะเขาก็จะได้แต่สิ่งดีๆเขาก็จะกลับมาหาเรา
ครับ
ค่ะ
ทราบไปแล้วว่าโอ้โหเนี่ย67 ปีสินค้ามีคุณภาพความอร่อยความมีมาตรฐานของการผลิตและรสชาติแต่ถามนิดนึงเอ๊ะแล้วกลุ่มเป้าหมายเนี่ยต้องเฉพาะผู้ใหญ่ดื่มหรือเปล่าครับแบบนี้
ไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าคือของเราเนี่ยมันชามันหลากหลายมากเลยมันจะมีทั้งชาที่ดื่มเย็นก็จะอาจเข้าถึงได้กับทุกกลุ่มนะคะ
ทุกเพศทุกวัยเลยใช่ไหมครับ
ใช่คืออย่างชาเย็นชาดำเย็นคือทุกเพศทุกวัยได้อยู่แล้วแล้วก็อย่างตัวใหม่เนี่ยคือเป็นชานมไข่มุกก็เป็นที่นิยมของวัยรุ่นหรือเด็กลงมาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแปลว่า ลูกเด็กเล็กแดง ใครก็ตามที่อยากดื่มชาได้ทุกอายุว่างั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่หรือว่า
ดื่มไม่มีประโยชน์ด้วยเนาะใช่ไหม ชามีประโยชน์เยอะนะครับใช่โอ้โห่
แน่นอนค่ะ ใช
อ่ะท่านผู้ชมครับเราทราบแล้วว่า ใบชาตรามือเนี่ย ดีขนาดไหนจุดเด่นคืออะไร กลุ่มเป้าหมายคืออะไรพูดถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วราคาต่อแก้วเนี่ยถ้าเกิดปกติไปขายประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
คือราคาต่อแก้วนี่ก็ขึ้นอยู่กับสถานที่นะคะว่าลูกค้าจะขาย
อยู่ในแหล่งไหนใช่ไหมครับ
ใช่แหล่งไหนเพราะว่า สำหรับตัวชา ราคาของชาต่อแก้วที่จะชงเนี่ย ไม่สูงเลย
เหรอ
ใช่
ใช่ไหมครับ
กับ
แล้วแต่สถานที่แล้วแต่เคสใช่ไหมครับใช่
การตลาด ค่ะใช่
ว่าอยู่ค่าเช่าตรงนี้แพงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่ปุ๊บอาชีพอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แล้วชาของเรานี่ก็มีเกรดตั้งแต่เกรดปกติแล้วก็พรีเมียมคือมีรองรับได้ทุกตลาด
เกรดปกติถึงพรีเมียมเลยนะโอ้โหนี่ไงครับนี่คือความสมบูรณ์แบบของความมั่นคงทางการตลาดของใบชาตรามือทราบแล้วทุกอย่างแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับท่านผู้ชมอยากรู้ว่าอาจจะอยากขาย
ใช่
ทีนี้โอเครู้ติดต่อมามีบูธแต่บางทีเนี่ยชงไม่เป็นไม่เคยชงเดี๋ยวคุณแพรวจะ sample ชงให้ดูใช่ไหมครับว่าการจะชงชาเนี่ยที่บางคนชงไม่เป็นเนี่ยกลัวชงไม่อร่อยจริงๆแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ไม่ยาก
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะได้พบกันครับว่าชงชาอย่างไรให้กลมกล่อมชงชาอย่างไรให้อร่อยและชงชาอย่างไรให้ติดลิ้นผู้บริโภคจนขาดไม่ได้เดี๋ยวคุณแพรวจะชงให้ดูเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับบทอาจจะไม่ไหวแล้วคอแห้งเลยเชิญเลยครับคุณแพรวตามบทมาเลยครับ เครื่องดื่มนะครับจะอร่อยมากน้อยแค่ไหนเนี่ยสิ่งสำคัญคือฝีมือคนทำ มาดูครับคุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวคุณแพรวจะโชว์ฝีมือในการทำชาอันดับหนึ่งให้ดูว่าทำอย่างไร รบกวนหน่อยเถอะครับคุณหนู
<laughs> ได้ค่ะก็แรกนะคะก็ต้องเนี่ยใช้ชาถ้าเป็นชาเย็นก็จะใช้ตัวนี้ สองตัวนี้นะคะ
ขออนุญาตชูนะครับอันนี้ใช่ไหมนี่คือชาเย็นนะครับสูตรเพิ่มความอร่อยชาตรามือถ้าผมสำเร็จอ่ะโอเค
ค่ะ ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเพิ่มความเข้มข้นให้นะคะ
ได้แล้วไงต่อครับ
<laughs> เราก็จะใส่สองตัวเนี้ย
ตักมาบรรจุใส่นี่ผสมกันเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ยากไหมการนำถามก่อนเริ่มสอนถามก่อนยากไหมอ่ะ
ไม่ยากตักชาใส่ถุงชง <laughs> แล้วก็เติมน้ำ
จริงแค่นี้นะครับ เพราะคุณผู้ชมทางบ้านหลายคนแบบกังวลไงไม่เคยขายไม่เคยทำโกชงไม่อร่อย
อ๋อก็สมมุติ
อ่ะงั้นต่อตักแล้วไงต่อครับ
อย่างละห้าก็ได้แล้วก็
5 ช้อนนะ
ค่ะ
มีขนาดช้อนใช่ไหม
ช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะพูนๆแล้วก็
เอาช้อนโต๊ะอ่ะ จัดไป
น้ำก็ประมาณถ้ากระบวยนี่ก็ห้ากระบวยอย่างเงี้ยค่ะน้ำแต่ว่าน้ำนี่ต้องเดือดนะคะ
5 5บ้างนะ5ช้อน5 ช้อน5กระบวย 5กระบวย
จำง่ายๆ แต่อันนี้คือเราปรับเปลี่ยนได้
อะแดปได้อ่ะจัดไปต่อครับผม
ได้ ค่ะเสร็จแล้วถ้าอันนี้ก็คือตักมาห้าแล้วก็น้ำเดือดแล้วนะคะ
โอเคเสร็จปุ๊บ
เราจะแช่อย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าสมมติจะให้ชามันกระตุ้นออกเร็วขึ้นเนี่ยเราก็ มีการชัก
อ๋อมีการ
อันนี้ก็คือเหมือนให้น้ำร้อนมันผ่านตัวชาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยกระตุ้นใช่
ให้มันแบบว่า แตกแขนงความอร่อยมาอีกใช่ไหมครับ
ใช่
ให้แบบเขาเรียกว่านะ ให้มันรสชาติมันแตกละเอียดมาอีกใช่ไหมฮะเนี่ย
หอมไหมคะ ใช
ต้อง
่
ถามอีกสูตรมีไหมต้องกี่ครั้งอะไรยังไงบางทีบางคนไม่รู้ทำครั้งเดียวอย่างเงี้ยครับหรือยิ่งทำยิ่งเยอะยิ่งดี
ก็แล้วแต่เลขเลย
สุดแต่ใจปรารถนาเลยนะครับ
<laughs> ตัดตามแต่ใจ
คุณผู้ชมครับ
หอมไหมคะ
อยากให้จะอยู่จมูกใกล้ๆเพราะจะหอมหอม ขนาดไม่ดื่มก็รู้ว่าอร่อยอ่ะต่อเลยครับคุณแพรว
อ่ะพอได้เบสชานะคะเราส่วนใหญ่เราจะแช่ประมาณ5-10 นาทีถ้าเป็นตัวชาตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อคือต้องผสมแล้วก็แช่ไปก่อน 5-10 นาทีเป็นอย่างต่ำ
ใช่ให้เหมือนกับ
ให้แบบเนื้อชามันแตกมาในน้ำได้เต็มที่
ใช่ อ่ะ
and then
แล้วก็ ถ้าเป็นชาเย็นเงี้ยค่ะเราก็จะใช้ชงกับถ้าเป็นสูตรนมข้นเงี้ยเราก็จะตักประมาณ4ช้อน
4ช้อนชาใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือ4ช้อนชานี่คือหวานกำลังดีใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้ก็
โอเค
adapt ได้เหมือนกัน
สุดแต่ความชอบอีกอ่ะ
ใช่น้ำตาลสักนิดนึง
มีนิดหน่อยด้วยนะครับเพิ่มเสน่ห์จุ๊บๆ
จะใส่นม
ใส่เลยหรือ โอเค
ค่ะแล้วก็ เราก็จะเท
โถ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 ดู เป็นลูกคุณหนูนะครับต้องมานั่งชงชาให้เราดู เราโชคดีจริงๆครับคุณผู้ชม โอ้ยอร่อยจังเลยครับคุณแพรว
ไม่ได้กินก็อร่อย
<laughs> ก็เลยไม่เด็ดพรายนี่จริงๆนะครับเนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆโบ๊ทเนี่ยกลิ่นที่มาแตะจมูกเนี่ยแม้ลิ้นยังไม่ได้สัมผัสกับของเหลวชุดนี้ก็รู้เลยว่าอร่อยจริงๆทำไม่ยากเลยครับ
ค่ะ
ง่ายแบบนี้ก็อร่อยด้วยเหรอครับขอชิมหน่อย
เอาได้ค่ะเดี๋ยว
โอ้โห
อ้าว ท็อปมันแข็งไปหน่อย
ไอ้ฟองพวกนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะต้องทำไงถึงจะเกิดฟองให้เป็นเสน่ห์ได้บ้างครับเนี่ย
คือมันอยู่ที่การตีนะคะตีแบบให้มัน
ตีคือตอนที่คนเนี่ยเหรอครับ
ใช่อย่างเงี้ย
เหมือนเจียวไข่งั้นใช่ไหมฮะ
อ่า
อ๋อต้องใส่แป้งอะไรไหมไม่ต้องใช่ไหม <laughs> เสร็จแล้วขอลองหน่อยสิครับคุณผู้หญิง
มันต้องมี ใส่ชา
มีการปิดฝาเล็กน้อยเพิ่มความสวยงามง่ายมากคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้พวกยังไม่ยกนิ้วนะครึ่งหนึ่งก่อนคือวิธีการทำเนี่ยครึ่งนึงนะ แตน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  คุณผู้ชม อีกนิดนึง โอ้โห สารภาพมานะคุณใส่ยาเสน่ห์ไปด้วยใช่ไหมครับเนี่ย มดหลงรักชาแก้วนี้จริงๆครับ
ไม่ต้องใส่ก็ได้
คุณแพรวครับถามตรงๆนะ
อืม
มากมายก่ายกองที่อยู่หน้าร้านเนี่ยผมสนใจอยากรู้หมดแนะนำทีเถอะเพราะท่านผู้ชมทางบ้านก็คงอยากรู้เหมือนผมเช่นเดียวกันอะไรเป็นตัวท็อปแนะนำบ้างครับเริ่มจากเจ้านั่นก่อนเลย
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชาที่สำหรับชาชงชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกมีส่วนผสมของไข่มุกหรือว่าไงฮะอันนี้
เอามาเป็นตัวชาแต่ไข่มุกเราก็มีเหมือนกัน
อ๋อ เหรอ
แต่แยกกันแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดสมมุติ ท่านลูกค้าคนไหนที่ขี้เกียจชงอย่างนี้เราก็มีแบบ 3 in 1 คือละลายน้ำได้เลยก็จะมี
เหรอ
ชาเย็นเขียวนมชามะนาว
แล้วก็จะอร่อยกลมกล่อมเหมือนที่ผมได้ชิมเมื่อครู่เลยเหรอครับ
ค่ะ
ง่ายมากเลยnext
ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เป็นชาผงที่ทุกคนคุ้นเคยคนส่วนใหญ่คุ้นเคยก็จะเป็นเนี่ยค่ะชาไทย
อือฮึ
ดั้งเดิมชาไทยเข้มข้นกาแฟ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชาเขียว
ท่านผู้ชมทราบแล้วว่าอะไรน่าสนใจมากในตัวสินค้า ถ้าสนใจจะลงทุนเนี่ย ใช้งบเท่าไหร่
จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับทำเลแล้วก็ลักษณะของร้านแต่ว่าขั้นต่ำจริงๆเลยอ่ะ5,000
ครับ
บาทนี่ก็สามารถ เปิดร้านได้อะไรเงี้ยค่ะ
5,000 บาท
ค่ะ
5000 สามารถตั้งร้านได้เลยเหรอครับ
ใช่
อ่ะ เมื่อกำไร เมื่อรู้ว่าต้นทุนน้อยเงี้ยนานไม่กว่ากำไรจะหวนกลับมา
แล้วแต่นะคะแต่ว่าที่สถิติที่เขาทำได้แบบเร็วสุดก็แบบอาทิตย์หนึ่งก็สามารถแล้ว
อะไรนะฮะ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งได้ต้นทุนคืนพร้อมกำไรแล้วเหรอครับ
ใช่ ค่ะ
โอ้โห งั้นอยากรู้จริงเลยครับว่า สมมุติถ้าลงทุน 5,000 เนี่ยได้อะไรบ้าง
ถ้าลงทุนก็คือจะเป็น ตัว เคาน์เตอร์
ให้เขาเต้นได้ด้วยเหรอครับ
เคาน์เตอร์นี่คือของเราจะเป็นโมเดลนะคะแต่ว่า
อ๋อแต่ไม่ใช่ไม้อันนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่ ก็แล้วแต่โมเดลของแต่ละคน
เขาเป็นไซส์เท่าไหร่อะไรประมาณนั้น
ใช่แล้วก็จะมีอุปกรณ์มันก็ไม่ซับซ้อนมาก
แล้วไงต่อครับ
อันนี้ก็คือแบบนึงนะคะ
อุ้ยคุณโทษขอโทษทีครับโทษทีครับ
ความจริงเราสามารถจะชงชาพวกนี้กับเครื่องชงกาแฟแบบเอสเปรสโซ่ก็ได้หรือว่าแบบอื่นก็ได้คือมัน adapt ได้หมด
พูดง่ายว่าเครื่องมือทุกอย่างที่มาพร้อม 5,000 บาทเนี่ยสามารถเพิ่มปริมาณของเครื่องดื่มได้หลากหลายถ้าเกิดคุณสามารถที่จะ
ใช่
เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่พร้อมกับตัวชาเออ
ลูกเล่นต่างๆ ผสมในตัวชาโอเคนะกาแฟผสมชาผมว่ามันต้องอร่อยแน่เลยเนาะ
ก็มีคน
ใช่ไหม
ชอบนะ
ท่านผู้ชมครับเราทราบแล้วว่าจุดเด่นของสินค้ามีอะไรบ้างเรารู้แล้วว่าจะลงทุนเนี่ยเท่าไหร่ก็เริ่มได้รู้แล้วว่าเมื่อลงทุนได้อะไรบ้างถามตรงๆเลยนะถ้ามีท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยซึ่งหลายท่านคิดแล้วล่ะลงทุนแน่แล้วบริการหลังการขายมีอะไรบ้างครับ
อ่าคือถ้าสนใจที่จะทำธุรกิจด้านนี้ก็สามารถโทรติดต่อมาที่เราได้นะคะ
ช่วยเหลือยังไงบ้าง เบอร์อะไรนะจ๊ะ 02 อีกทีสิครับ
026732360 026732360 นะคะ
โทรปุ๊บก็จะสามารถมาสมัครได้ทันทีเลยใช่ไหมครับ
คือของเราจะเป็นผู้ผลิตเลยแนะนำตรงนี้ได้แล้วก็ถ้าคนไหนที่ไม่รู้วิธีการชงก็จะมีซีดีวิธีการชงโพไว้ให้ได้ อืม
มีซีดีสอนการชงด้วยใช่ไหมครับกลเม็ดเด็ดพรายไม่มีห่วงอยู่แล้วงานนี้
ใช
โหคุณผู้ชมค่รับน่าสนใจแบบนี้อย่ารอช้านะครับ เราไม่ต้องไปนั่งตัดสินใจแล้วครับว่าเพชรเม็ดไหนสวยเพราะทุกเม็ดเจิดจรัสหมด ทุกชิ้นสามารถสร้างกำไรให้คุณได้อย่างง่ายๆ เพียงแค่คุณกล้าและลงมือทำมัน อย่ามัวแต่คิดครับเพราะถ้าเกิดแค่คิดก็เป็นแค่จินตนาการในความฝันเท่านั้น เงินทองพร้อมไหลมาหาคุณ โทรมาเลยครับที่เบอร์ 02
6732360 ค่ะ
แล้วความเป็นเศรษฐีรอคุณอยู่ครับโอ้โหขอบคุณแพรมากนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้รับคำแนะนำมากมายถึงได้รู้ว่าชาตรา
มือ
นั้นยอดเยี่ยมอร่อยเหาะขนาดไหนขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอกาแฟนี้กลับบ้านหน่อยนะ